บทสวดมหาสมัยสูตรเอวาเมสุตังเอกลางสมยังพระควาสักเเวิหัรติกะปิลวัดถุสมิงมหาวเนมหัตตาพิขุสังเขนะสิทิงปัญจะมะเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเต,ตหิทัสสะขิจะโลกัทาตูหิเทวตา เยกุยเยเนสันนิปฏิตาโหนติพะควันตังทัศนายะพิขุสังคันจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสก,กายิกานังเท е วานังเอตทะโหสิอยังโขงพระวาสกเกสุวิหรติกะปิละวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาพิขุสังเคน,นะ สิทธิงปัญจะมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอระหันเตหิทะัศะหิจโลกทาตูหิเทะวะตาเยปุยเยนะสันนปฏิตาหนติพระวันตังทัสนายะพิกุสังคันจะยันนูนะมัยัมปิเยนะพระวาเตนุปัสังกเมยามะ ปุประสังกับมิตรวาพระคาวะโตสันติเกปัจเจกทาถาพาเสยามาตอิอตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังภาษาเรย,ยะภาษาริตังวาพาหังมัชชิมัชพาหังสัมมิเฉยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาพระวโตปุรโตปาตุระหังสุอาทโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัดถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมโยเปวุณัสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคตัมมะหิ อิมังธรรม,มะสัม,มยังทักขิตาเยวะอัปราชิตตสังคันติอัตโขอัปราเทวตาพระขวะโตสันติเจอิมังคัาังอภาสิตัตตระพิกขวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนผูชุกรรมะกังสุสารถีวะนิตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขานติปันธิตาสิ อาตโขอปาราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาะปารีคังอินทะทีลังโอปัจจมะเมชาเตจรันติสุธาวิมาราจักขุมตาสุนันตาสุสูนาคาติอาตโขอปาราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเศส นาเตามิสสันติอัปายยะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวากายังปริปุเรศสันติติอัตะโขพระควาพิขูอามันเตสิเยุยเยนะพิขวเวทะส,ะสุโลก,กะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสศนายะพิขุสังคันจะเยปิเตพิขเวเอ,เอ อาเหสูงอตีฆมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระวันตานังอตตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสูงเสยยะถาปิไมหังอเอตตะระหิตเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระวันตานังเอตระ มาเยวะเอตระปะระมาเยวะเทวตาสันิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิดสามิพิกเวเทวะกายานังนามามิจิตตยิศสามิพิกเวเทวะกายานังนามามิเททิสามิพิกเวเทวกายานังนาม,ามิตังสุนาถาสาธุกัง นามสิกโรธะพาสิสามีติเอวัมพันเตติขโขเตพิขูพระควโตปัจจโสสูงพระควาเอตะัะโวจะสีโลกะมนุกัตสามิยัตถะคุม,มาทะปัะทสิตาเยสิตาคิ ริพระรังปะหิตตัตตาสัมมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมะมะโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทะโอทาตามะนัสาสุทธาวิปันสณะมะนาวิลาพินโยปัญจะสะเตยัตวา วะเนกปิละวัฒเวตโตอามันตสิสัทธาสาวเกศาสเนรเตมเทวะกายาอภิกันตาเตวิชานถาถพิภโวเตจะอาตามอาตับปะมะกะรุงสุตวาพุทธสสาสานังเตสัมปาตุระหุยานังอะมะนุสานทัศนัง อปเปเกสะตามัตทักขุงสะหัดสังอัฏฐสัตตเริงสะตังเอเกสะหัดสานังอมน,นุสสานมัทธุสุงอปเปเกนัธรมัตทักขุงทิสาสัพพาผุดตาอหุงตับตันจัพพังอภินยายะวะวัคขิตวาณาจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสะเนระเตเท,ทวกายาอภิกันตาเต,ะตะวิชานาถะพิขโวเยโวหังกิตะยิสามิขิราหิอนุปุกะโสสัตตะสะหัสสาวยขาภุมมากปิละวัตทว่า อิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสามิติงวนังสะหัสสาเหมะวตายะขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสามิติงวนังสาคาคิราติสะหัสสายขานานตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสามิติงวะนังอิจเจเตโสระสะสะหัสายขานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสามิติงวะนังเวสามิตราปัญจะสตายขานานตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยัสสิโนโม,โมทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสัมิติงวนางภูมิพิโรราชคหะฮิโกเวปุลัสสะวิณิเวสานังพิญโยนางสะตะสะหัสสังยักขานนางปะยิปุราสติภูมิพิโรราชคหิโกโสปาคะสัมิติงวะนงา,ะานะนะนง ปุริมัจทิสังราชาทตารัโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิตปติมหาราชายสัตสิโสอุตตาปิตัสสะพระหะโวอินทะนาม,มามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยสัตสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสม,มิติงว่านังทักข,ขินังจัดทักขินังจัดธิสังราชาวิรุณโโหตับปัสาสติ ภมพันธานังอธิปติมหาราชายศัตสิโสปุตตาปิตสัสสะพระหบูอินทะนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยศัตสิโนโมทะมานาอภิกรรมงพิขูนังสาม,มิติงวนงะนางปัชฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสัสหาสตินาคา,า,านังอธิปติ มหาราชายศสิโสปุตตาปิตัสสะพระหะโวอินทะนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยศสิโนมทะมนาอภิกามงค์พิขูนางสามิติงวะนางอุตรันจัดที่สังราชาคูเวโรตับปัสสาสติยะขานังอธิปฏิมหาราชายศสิโสปุตตาปีตัสสะพระหะโวอินทะนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยศสิโน โมทามานาอภิกามุงพิขูนังสาม,มิติงวนนางปุริมัสทิสังทัตตารโถทักขิเนนะวิรุณหะโกปัฉิเมน,นะวิรูปขโขกุเวโรอุตร,รังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิศาทัตทันละมาลมานาอัถังอัถังสุทัตทันละมานาอัถังสุ วเนกาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสหะอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเกเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเศโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปาน,นาโทโอปมันโยจะเทวะสูโตจะมาตะลิ จิตเะเสโนจักคันทพโพนโรราชายะชะโนสโกจิตเะเสโนจักคันทพโพนโรราชาชโนสโกอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพระรูสุริยะวัชสา,าเอเตจันเยนราชาโนคันทภาสหราชูพิ โมทะมานาอภิกามุงพิกูนังสัมิติวรังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสะหะตัชากากรรมพระลัสะตะราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทัตะรัฐาจะอาคูนาคายสัสสศิโนเอราวันโน มหานาโคโสปาคะสามิติงวนังเยนาคะราชาสหสาหารันเตทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหายะสาเตวะณมัชปตาจติตราสุปันนาอิติเตสนามังคพยันตาทานาคะราชานะมาสิสุปันนโตโเขมะมะกาสิพุโทโธสันะ หาหิวายจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสาระ,ะมะกังสุพุทธ,ธาชิตาวชิรหัตเถนะมะสุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัตเสเตอิทิมันโตยสัตสสตสโนกาลกัญชามหาพิสมาอนุอสุราธานเวคาสา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจีสหตสตันจะพาลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสันนิหิตวาพระลิงเสนางราหุพัะมุปาคมุงสามะโยธานิพันธททันเตพิกขูนางสามิจิงวะนาง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชว,วาโยคตาอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชว,วาโยตทาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโม,โมยสัสะสาสหาเมตากรุรณายายิกาอาคูเทวายสัตส,สิโน พะเสเตถสทากายาสพเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตณนะัวันโตยสัสสินโนโมทะมานาอภิกามงพิขูนังสม,มิติงวะนังเวนทูจะเทวาทสลีจะอสมาจะทุเวยะมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรคิตาสุริยัสูปนิสาเทวา สุริยะมาคูปุรักขิตานักขานิปุรักขิตาวาอาคูมันทะวาลาหกาวาสูนางวาสโวเโสโถสกโกปาคะปุริมทะโททะเสเต,เตทะสะทากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวัน,นะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิขุนางสามิติงวะนาง อัฏฐาคูสหภูเทวาชะละมักขิสิขาริวะอริทธากาจะโรชาจะอุมมาปุพภนิภาสิโนวรุณาสหาธรรมาจะอัจจุตาจะเอชชกาสุเลยยะลุจิราอาคูอาคูวาสะวะเดสิโน ทะเสเตทะสถากายาสเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยสัตสีโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสาม,มิติงวนงะนางสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทาปัทูสิกา,าคูอาคูมาโนปทูศิกาอถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัตสิโนทัสเตทัศทากายาสเพนานะัตตะวันนิโนอิทธิมโตชุติมโตณวันโะตยะสัตสิโนโมทะมานาอภิกามงภิกขุนังสัม,มิติงวะนาง สุก,กากรุมมะหาอารุณาอาคูเวคะนาสสาหะโอทาตะไคหาปามโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาอะวิจักขนาสามามัตตาหาระคะชามิรสกาจยะสัตสติโนธนะยังอาคาปะชุนโ,นโยส ทิสาอภิวัตสติทเศเตทัศตากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนนวันโตยสัตสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกูนังสัม,มิติงวะนังเขมมิยาตุสิตายามากัตถากาจะยสัตสิโนสัมพิกาลาลามะเศถฐา โชตินามาจา,าสาวานิมมานารติโนอาคูอัฐาคูปรรนิมมิตาทเสเตทะสทากายาสเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสม,มิติงวะนงัง สัทเถเทเทวนิกายาสัพเพนานตตวันนิโนนามันวะเยนะอกักคันฉุงเยจันเยทสศิสาเยจันเยสาธิสาสาหาปวุฒะปะวุธ,ธะชาติมัคขีลังโอคะตินณนะมะาสวังทักเขโมคะตะรังนาคางังจันทังวะอะ สิตาติทังสุพรมมาประมะโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติสโสจะโสปาคะสัมมิติสามิติงวะนังสหัสสพรมมโลกานังมหาพรมมาพิติทติสหัสสพรมมโรกานังมหาพรมมาพิติทติ อุปป,ปันโนสุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสษทะอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัตตปัจเจปัจเจกะวะสวัตตินูเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสัพเพอ พิกันเตสินเทเทเวสพรม,มะเกมาระเสนาอภิกามิปัสกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุนจิทะโกจินางอิติตันทะอิติตตทะ มหาเสโนโกันทะเสนังอเปสยิปานิตาตะละมาหัจจะสรางกตวานะเพระวังยะถาปาวุธสโกมีโคธนยัตธนยันโตสวิตช,ชุดโกตทาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอะสะยังวเสตันจะสัพังอภิญญายะ ว,ะวะคัคขิตาวานะาจาักขุม,มาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนรเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถพิกขโวเตจะอาตับปะมะกะรงสุตาวาพุทธัสาะสาส,าสานัง วีตะราเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัตสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวาสาวกาเตชะเนนุส,สาติ